กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะเนาะมุมเดิมมุมเก่าเวลาใหม่จ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็เมนูเดิมๆเก่าๆซ้ำๆอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าหนีบ่พ้นยำหรือตำหรือแกงหรืออีหยังก็แล้วแต่นะจ๊ะทุกคนจ๋า มื้อนี้สาวแล้วเนาะก็นำเสนออีกแล้วนะจ๊ะเนาะยำปลาหมึกจ้ะพี่น้องจ๋าบ่แม่นดอกนะจ๊ะเนาะ ยำปลาหมึกนี่แหละจ้ะแต่บ่ได้ตำนะจ๊ะเนาะสาวแล้วเนาะก็มีนะเอ็นเส้นข้าวปุ้นอยู่หน่อยนึงจ้ะพี่น้องจ๋าก็เลยคั่ว ข้าวปุ้นลงไปน้ำนะจ๊ะเนาะกับเห็ดจ้ะทุกคนเห็ดที่สาวเราน้อยเก็บมาวันนั้นนะจ๊ะเนาะ เอามาลวกใส่น้ำกันจ้ะพี่น้องแล้วก็ มีผักกับบ่มีนะจ๊ะเนาะสาวเราน้อยลืมซื้อผักมาจ้ะทุกคนจ้ะ มาจ้ะเว้าหลายกะใหญ่ห่างน้ำลายมันไหลโยดโยดย่อยปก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 เลยนะจ๊ะเนาะมาจ้ะพี่น้องจ้ะมาสดโกโก้โกโก้โกโก้น้ำสาวเรือหน่อยแล้วก็มานั่งไห้พร้อมกันนะจ๊ะเนาะทุกคน มาจ้ะ น้ำลายไหลเนาะจ๊ะเนาะเว้าหลายกะแย่ห่างสดโกโก้จ้ะ อืมอืม เออเย็นค่ะ อืม จ้ะ มาพี่น้องจ้ะคำตาสวดหรือคำติดคอนะจ๊ะเนาะ นี่เลยจ้ะ ผัก มกโครีเลยนะจ๊ะเนาะมือนี้มีมกโครีจ้ะ ผักบ่มีนะจ๊ะเนาะ แซ่บคือเก่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs> ทุกคนจ้ะ เห็ดกระแซบ ยำปลาหมึกกระแซบ สาวเรือหน่อยบ่ได้กินข้าวนะจ๊ะเนาะ มื้อเช้าบ่ได้กินข้าวจ้ะทุกคนจ้ะ อืม กินต้มไปจ้ะ อืม กินซุปนะจ๊ะเนาะมื้อเช้าไอ้มื้อเที่ยงจ้ะเลยบ่ได้กินข้าว คาบแรกนะจ๊ะเนาะมาจ้ะ แซ่บๆยั่วๆนะจ๊ะเนาะ อืม อย่าเฝ้าเบื่อกันนะจ๊ะเนาะพาจะกินอย่างเดียวพี่น้องจ๋า อากาศแบบนี้เนาะจ๊ะเนาะ คำม้ากับมืดโลดนะจ๊ะ <laughs> คำม้ากับมืดโลดนะจ๊ะเนาะ <laughs> ฝนตกแซงแซะเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าไปใส่บ่ได้เลยเนาะจ๊ะเนาะ วันเสาร์จะเข้าป่านะจ๊ะทุกคน เบิ่งอากาศน้ำเนาะจ๊ะเนาะ อือหือ อืม อืมปอก อืม อืม อืมปลาหมึกจ้ะทุกคน อืม เมื่อวานกินปลาหมึกยักษ์นะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กินปลาหมึกน้อยจ้ะลูกปลาหมึกยักษ์ <laughs> ถุงใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาหมึกนี่นะจ๊ะเนาะพอต้มออกมา นี่ซ้ำนี่แหละจ้ะ ขึ้นหดนะจ๊ะเนาะ อะไรเอ่ยหด <laughs> ถือร้อนแล้วก็หดนะจ๊ะนะ นี่เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อะไรมันจะแซ่บขนาดนี้นะจ๊ะเนาะมากินกับสาวน้อยนะจ๊ะทุกคนมาแซ่บแซ่บนำกันเลยนะจ๊ะแล้วก็มาร้องไห้ให้กันดูนะจ๊ะเนาะ <laughs> อืม อืม หัวล้าน พี่น้องจ้า เห็นเป็นทั้งหัวแรงแง่แล้วนะจ๊ะเนาะ อืมผมลนจ้ะ คอนไว้จำหน้าได้นะจ๊ะเนาะ อืมก็ กินโลดเนาะจ้ะเนาะอาหารแบบนี้บ่อ้วนจ้ะทุกคนจ้ะ เพราะบ่มีไขมันเนาะจ้ะเนาะ อืม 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 สด วันนี้ไม่หยุมนะจ๊ะ หยุมไม่ได้จ้ะ อืม อืม แข็ง เจ็บแค่ แข็งหลายพี่น้องจ้ะ มันคนดิบนะจ๊ะนะ แซ่บ อืม อืมมันก็ดิบ แข็ง อืม อืม กินนมเส้นนะจ๊ะเนาะเหลือแต่ปลาหมึกจ้ะ อืมอืม หิวจ้ะพี่น้องจ้ะ ไม่ได้กินข้าวหมดมือแล้วจ้ะเนาะ มาสิมามาตูดกันกินกันมาจ้ะพี่น้องจ้า อืมอืมอืม มุดจอมาเลยสิจ๊ะ มุดออกมาเลยจ้ะ มุดออกมาเลยสิจ๊ะไม่ต้องมานั่งแนมนะจ๊ะ อืม กินให้น้ำลายไหลเล่นสื่อๆใช่ไหมจ๊ะทุกคนจ๋านั่งดูแล้วก็น้ำลายไหลนะจ๊ะเนาะ อย่าปล่อยให้เจ้าของหิวจ้ะทุกคนแล่นเข้าในครัวเลย อืม อืม ชอบไง อืม แต่มีแต่น้ำ อืมอืมติดครับ อ๋อแข็ง อืม มุกกุลีแข็งแข็งพี่น้องจ๋า อืม อืม แซ่บปลาหมึก อืม ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วจ้ะ ว้าวหลายก็ใหญ่ห้าง เดี๋ยวล้มเข่าท้องเดี๋ยวสิอิ่มนะจ๊ะนะ โอเคจ้ะพี่น้องจ้ะไปอีกแล้วนะจ๊ะนะทุกคนสายแล้วหน่อยก็เริ่มที่ วุ่นวายอยู่ในปากอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายหลายเลยนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่อง Saow saow in Sweden ตอนนั่งไห้นะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าวุ่นวายวุ่นวายอยู่ในปากแล้วเนาะจ๊ะเนาะตอนนี้ความเผ็ดแลนตีกันแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าไปแล้วเนาะจ๊ะเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยจ้ะทุกคนจ๋ารักนะตัวเองจุ๊บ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 บ๊ายบาย